ที่วัดพระธรรมกายที่เป็นประตู 5 แล้วก็ 6 ที่เมื่อวานนี้ปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับทางพระแล้วก็ลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย ไม่รู้นะครับว่าค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง ไปฟังสดๆ รายงานสดๆ จากผู้สื่อข่าวของเรานะครับ คุณสิริธรวีระตระกูล
พัฒกุลชัยพัฒกุลชัยค่ะ
พัฒกุลชัยขอประทานโทษนะแม่น้องนะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสินทรคะ
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุวิทย์พี่พรพัฒน์ค่ะ
ค่ะค่ะเช้านี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับเป็นยังไงมั้งครับ
เช้านี้นะคะบรรยากาศที่บริเวณนะคะ ประตู 5 และประตู 6 นะคะ ที่หน้าวัดพระธรรมกายนะคะ ก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่นะคะตำรวจตระเวนชายแดนและตชดนะคะตรึงกำลังเต็มพื้นที่นะคะ ขณะเดียวกันนะคะ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีนะคะศิษยานุศิษย์แล้วก็รวมถึงนะคะ พระภิกษุสงฆ์นะคะ จากต่างจังหวัดนะคะ ก็เดินทางเข้ามานะคะ เพื่อจะขอเข้าไปในพื้นที่นะคะ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่นะคะของทางตำรวจตระเวนชายแดนและก็ตชดเนี่ยนะคะห้ามเข้าในพื้นที่อย่างเด็ดขาดทำให้กลุ่มนะคะ พระภิกษุสงฆ์นะคะจำนวนหนึ่งแล้วก็ญาติโยมจำนวนหนึ่งเนี่ยต้องนะคะ เรียกว่าข้ามฟากนะคะมาปักหลักค้างคืนอยู่ที่บริเวณนะคะ ตลาดกลางคลองหลวงค่ะซึ่งเช้าตอนนี้นะคะ ก็ พระภิกษุสงฆ์กับชาวบ้านนี่ก็เริ่มตื่นแล้วนะคะ ก็มามีการจับจ่ายซื้อของแล้วก็นำข้าวของอันนั้นนะคะ มาใส่บาตรกับพระภิกษุที่ร่วมเดินทางมาในวันนี้ด้วยขณะเดียวกันนะคะ ตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ ก็เช้านี้ค่ะเขาทุกคนก็ต้องหิวเหมือนกันก็ลุกขึ้นมาซื้อของที่ตลาดกลางเหมือนกันเขาเรียกว่าส่วนจุดนี้ค่ะ ก็ไม่ได้ ในค่ำคืนนี้ก็เรียกว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของตอนเกิดการตื่นเช้าในกลุ่มของ ภาคประชาชน แล้วก็พระภิกษุสงฆ์ก็ใส่บาตรการทำวัดเช้าขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ยังคงตรึงกำลังเข้มค่ะอยู่บริเวณฟากถนนในบริเวณหน้าประตู 5 และประตู 6 ค่ะ
นะครับสิริธรครับเท่าที่ได้ดูภาพหน้าจอตอนนี้ ตรงที่บริเวณพระท่านนั่งอยู่ แล้วก็มีนะครับเอาสแลนสีเขียวๆมากางคลุมเอาไว้นี่เป็นยังไงนะครับเป็นเต็นท์หรือเป็นหลุมพรางหรือเป็นอะไรกันก็ไม่ทราบได้นะครับ
อ๋อตรงสแลนที่เกิดขึ้นนะคะ คือเป็นบริเวณทางลึกเข้าไปที่บริเวณตรงประตู 5 นะคะค
ครับ
ือตรงจุดนั้นนะคะ จะเป็นหลังรั้วกั้นนะคะ ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยตรึงกำลังอยู่ซึ่งเป็นบริเวณจุดที่ปะทะกันเมื่อวานนี้นะคะ ในช่วงเช้า และจากตรงนั้นขยับไปก็จะเห็นเป็นเต็นท์ขาวนะคะ ก็จะเป็นเต็นท์สีขาวที่มีพระภิกษุสงฆ์ท่านนั่งกันเรียกว่าเหมือนว่าจำวัดกันเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าก็มีการเอาสแลนมาคลุมไม่เห็นใบหน้า แล้วก็ในขณะเดียวกันหลังจากที่พระภิกษุสงฆ์นั่งถัดไปก็จะเป็นกลุ่มญาติโยมศิษยานุศิษย์นะคะที่นั่งกันอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะคะก็เหมือนว่ายังคงดูทีท่าของตำรวจขณะที่ตำรวจก็ยังคงดูทีท่าของ ทางฝั่งวัดพระธรรมกายเช่นกันค่ะ
อืมอืมค่ะ
นะครับแล้วก็กิจกรรมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับระหว่างฝั่งที่พระอยู่กับทางญาติโยมอยู่ทำอะไรกันยังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่นะคะก็เรียกว่าคงจะอ่อนกำลังกันตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานะคะหลังจากที่ดูเชิงกันหลายหนรวมถึงก็มีการกระทบกระทั่งกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะทำให้เริ่มมีการอ่อนเพลียและประกอบกับว่าเมื่อตอนค่ำก่อนประมาณสักประมาณ3 ทุ่มนะคะมีการพบตะปูเรือใบด้วยนะคะก็ทำให้เกิดความหวาดระแวงด้วยกันทุกฝ่ายก็ตึงกำลังกันเข้มอยู่พักหนึ่งจากนั้นก็เริ่มอ่อนล้าแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกัน
อืม
นอนค่ะ
อืมค่ะอากาศก็ค่อนข้างร้อนด้วยนะคะแต่เห็นทางฝั่งเจ้าที่ตำรวจก็บอกว่าลักษณะของการเคลื่อนย้ายนะคะโดยเฉพาะทั้งภิกษุสงฆ์แล้วก็ฆราวาสที่ต้องการจะเข้าไปที่วัดพระธรรมกายเป็นลักษณะกองทัพมดเนี่ยตกลงว่าเขาเข้าได้หรือเข้าไม่ได้อย่างไรคะ
ครับ
เข้าไม่ได้ค่ะพอเข้าไม่ได้ปุ๊บเนี่ยค่ะก็ต้องข้ามฟากฝั่งถนนเนี่ยค่ะมาปักหลักอยู่ที่บริเวณตลาดคลองหลวงนะคะในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะก็มีการกางมุ้งนอนนะคะรวมถึงนอนในเต็นท์นะคะซึ่งเป็นที่ขายของแล้วก็เนี่ยค่ะช่วงเช้านี้ก็เนี่ยค่ะตื่นกันมาก็ใส่บาตรกันเลยทีเดียวแล้วก็ทำวัดเช้าเพราะว่าเมื่อคืนเข้าไปไม่ได้ก็เลยต้องปักหลักอยู่ที่นี่แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีท่าทีอื่นนะคะว่าจะทำยังไงกันต่อไปค่ะ
อ่า ค่ะ อืม อืม อืมค่ะเช้าวันนี้นี่มีเรื่องของการรายงานมาบ้างหรือยังคะว่าจะมีปฏิบัติการอะไรยังไงบ้างอีกบ้างหรือไม่
อ๋อ
ในจนถึงขณะนี้นะคะยังไม่ได้มีทีท่าจากทางฝั่งเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าจะมีการขยับเขยื้อนหรือว่าจะมีการปฏิบัติการยังไงในขณะเดียวกันนะคะฝั่ง ศิษยานุศิษย์ก็เหมือนกันค่ะก็คือเหมือนทุกตื่นยังไม่ได้มีการขยับหรือมีการประกาศหรือว่า
อืมอืมอืม
มีการประชาสัมพันธ์ใดๆนะคะเพียงแต่บอกว่าให้ประชาชนเนี่ยค่ะสามารถ
อืม
มาซื้อหาอาหารได้แล้วก็เพียงแต่บอกจุดว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนเท่านั้นค่ะ
อืมค่ะ
นะครับ เช้านี้ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับว่าเหตุ